พวกกอเป็นชนเผ่าจากยุโรปตะวันตก พวกเขาไม่ใช่เมือง ไม่ใช่อารยธรรม แต่คือกลุ่มคนที่หล่อหลอมรวมกันด้วยสายเลือดความกล้า และดาบใหญ่ๆ สำหรับชาวโรมัน พวกกอคือพวกป่าเถื่อน แต่สำหรับตัวพวกกอเอง พวกเขาคืออิสระชนผู้ไม่ก้มหัวให้ใคร คำว่ากอในภาษาละตินหมายถึงอาณาเขตกว้างใหญ่ที่ปัจจุบันคือฝรั่งเศสและเบลเยียม นักรบชาวกอนิยมใช้ดาบยาวโค้ง และมักเข้าสู้แบบไม่ใส่เกราะ โรมันจึงทั้งหวาดกลัวและดูถูกพวกเขา ในปี สามร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช กองทัพกอภายใต้ผู้นำชื่อเบนนุส เดินข้ามแม่น้ำไทเบอร์ และปะทะกับโรมที่แม่น้ำอัลเลีย โรมในตอนนั้นประมาท และไม่คุ้นเคยกับการรบกับเผ่าเถื่อนที่บุกแบบไร้รูปแบบ ผลคือโรมแพ้แบบเละเทะ กองทัพแตกพ่ายในหนึ่งวัน และเปิดทางให้พวกกอเดินเข้าสู่กรุงโรมโดยแทบไม่มีใครขวาง